โหรฟองสนาน เผยหนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วาระเมืองเริ่มออกจากเคราะห์ใหญ่ สู่แนวโน้ม สู้แล้วได้ลาภ โหรฟองสนาน เปิดเผยคำทำนายผ่านบทความ แม่หมอสมัครเล่นตอนที่ สี่ร้อยหกสิบแปด โดยฟองสนานจามอนจันทร์ หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามที่ผู้เขียนได้ทำนายดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ที่ลัคนาสถิตราศีเมษไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ซึ่งสามารถไปดูย้อนหลังในภาพรวมได้นั้น ครั้นตั้งแต่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป จะมีลางหนึ่งในปรากฏการณ์ใหญ่ ที่จะเกิด คือวาระที่พระเสาร์จร เทพเจ้าแห่งความระทม ตัวทุกข์ หัวหน้าดาวร้ายจะย้ายจากราศีมังกร ภพที่สิบกัมมะ เข้าไปเดินในราศีกุม ภพที่สิบเอ็ด ลาภะของเมือง ผู้เขียนจึงขอสกัดเฉพาะอิทธิพลของพระเสาร์จร ที่คาดว่าจะมีต่อเมืองรัตนโกสินทร์ในระยะเวลาประมาณสองปีครึ่ง คือจนถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะเกิดเป็นเรื่องใหญ่ที่จะนำมาเสนอ ดังนี้ หนึ่ง เมืองรักใหญ่หลายด้าน ที่เป็นมาตั้งแต่ประมาณมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยการมาถึงของโควิด สิบเก้า ตามด้วยการรบกันของรัสเซียยูเครน เดือดร้อนพลังงาน ฟืนไฟ แก๊สแรง ทุกข์ กายใจไปทั่ว ตามโฉลก ให้เกรงไฟ ศัตรูใหญ่จะทำนรงค์ เข้าสู่ปรากฏการณ์ใหม่และใหญ่มากที่จะรอเกิด ตามอาการของพระเสาร์ที่ครั้นพอให้คุณงามความดี ก็จะให้หนักแน่นมั่นคงยิ่งใหญ่ คือเมืองสู้แล้วได้โชคลาภกลับมา ตามโฉลก ลาภคืนคง รณรงค์เรามีชัย ตัวอย่างปุ่มโหนนี้ ในอดีต ขณะที่พระเสาร์จรไม่เป็นใจเท่ารอบสองปีครึ่งนี้ คราวนั้นพระเสาร์เป็นกาลกินีจร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระปิยมหาราช ทรงยอมจำแขนขาด เสียดินแดนมณฑลบุรพา เพื่อแลกกับการได้จังหวัดตราด คืนจากฝรั่งเศส แต่คราวนี้ระยะเวลาสองปีครึ่ง รอดูกันว่าเมืองสู้แล้วจะได้อะไรกลับมา แต่คาดหมายได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่มากระดับเป็นข่าวดังไปทั่วโลก สอง เศรษฐกิจ การเมืองที่พยายามโงหัวมาตั้งแต่ประมาณเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เริ่มเปิดประเทศตามคำทำนายเดิม แต่โง่ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง เพราะสรุปผลออกมาแล้ว คืออัตราความเจริญทางเศรษฐกิจ หรือ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่ำกว่าที่คาด ครั้นตั้งแต่ประมาณมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป เมืองเริ่มออกจากป่วงทุกข์ ตัวหน่วงทางเศรษฐกิจ พระศุกร์ดวงเดิม เริ่มหลุดจากอิทธิพลแรงเอื้อมทุกข์จากพระเสาร์จร เศรษฐกิจกลายเป็นค่อยๆพุ่ง ด้วยโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่เพียรสร้างมา และจะสร้างต่อๆไปอีก ทั้งหากเมืองเสียอะไรไปทางเศรษฐกิจ ก็เป็นระยะที่จะสู้ให้ได้กลับมา เช่นแชมป์เรื่องข้าว หรือภาคเกษตร แม้เกณฑ์นี้จะออกแนวดีต่อเศรษฐกิจเมืองไปถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่อย่าเพลินเด็ดขาด เพราะอย่าลืมว่าโอกาสเรื่องร้ายจะแทรกเข้ามาได้ ตลอดเพราะเมืองต้องตีฝ่าสงครามเศรษฐกิจโลก ไปพร้อมๆกับพยายามปฏิวัติใหญ่ทางเศรษฐกิจไปด้วย สาม รัฐบาลออกจากภาระหนักที่แบกมาตั้งแต่การมาของโควิด สิบเก้า เข้าสู่โหมดใหม่ ใครมาเป็นรัฐบาลจะสบายกว่าช่วงที่ผ่านมา โดยชี้เป้าไปที่หลังวันเกิดเมืองที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ขอให้จับตาโครงสร้างรัฐบาลกลุ่มเก่าที่มีแนวโน้มสู้แล้วได้กลับมา ตามโฉลก ลาภคืนคง รณรงค์เรา รัฐบาลมีชัย พระเสาร์เป็นตัวแทนรัฐบาล การบริหารประเทศ ส่วนกลุ่มฝ่ายค้าน รวมทั้งฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาล ไม่ว่าพรรคใดมาเป็น ก็จะค่อยๆส่างจากอาการป่วยไข้ ที่เข้าข่ายทำอะไรก็ไม่ค่อยขึ้น ตลอดสองปีครึ่ง พลิกเป็นส่างไข้ มีกำลังวังชาค่อยๆทำหน้าที่ได้ดีขึ้น พระจันทร์ดวงเดิม หลุดอิทธิพลโทษทุกข์จากพระเสาร์จรเจ็ด เล็งทำร้าย สี่ ประชาชนคนเดินดิน โดยรวมเริ่มหลุดจากบ่วงทุกข์ที่เข้าเคราะห์ เจ็บไข้ได้ป่วย ตาย เศร้า ทำงานไม่ได้ ชีวิตมีปัญหาอุปสรรค เสียโอกาสทำมาหากิน มีหนี้สิน มากมาย ตั้งแต่การมาของโควิด สิบเก้า พระเสาร์จรเจ็ด เล็งใส่พระจันทร์ดวงเดิม ตัวแทนประชาชน เป็นคู่หนี้สิน เจ็บได้ป่วย เริ่มกลับเป็นโล่งขึ้น อีกทั้งสองปีครึ่งต่อจากนี้ไป เป็นโอกาสทองของทั้งภาครัฐ และประชาชนเอง ที่จะจัดการปัญหา หรือลดหนี้ภาครัฐ และภาคประชาชนให้น้อยลง ยิ่งทำได้ก่อน ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยิ่งจะดี นั่นคือทำก่อนเมืองจะเริ่มเข้าเคราะห์ใหญ่ทางเศรษฐกิจอีกรอบ ห้า ดารา ตลก นักร้อง คนเด่นดัง วงการบันเทิง หล่อ สวย ระดับนางพญา ที่เข้าเคราะห์มาตั้งแต่การมาถึงของโควิด สิบเก้า ชนิดป่วย ตาย เป็นใบไม้ร่วงในระดับเปลี่ยนยุค รุ่น เริ่มตั้งแต่ปรากฏการณ์นครจะค่อยๆเริ่มออกจากทุกใหญ่ ต่อไปถ้าจะป่วย ตาย มีเคราะห์ก็แบบปกติ หก ผู้นำองค์กรต่างๆทุกระดับ คนมียศศักดิ์เข้าข่ายได้ทุกขลาภ หรือลาภทุกข์ ระวังคดีความโดยเฉพาะอย่างยิ่งการหมิ่นประมาท พระเสาร์จรเจ็ด ส่งแรงเอื้อมถึงพระอาทิตย์ดวงเดิม สำคัญคือมีเกณฑ์ที่คนกลุ่มนี้จะเคราะห์ใหญ่มากทางกฎหมาย ระเบียบรออยู่ที่จะได้แจ้งต่อไป อย่างไรก็ตามดวงชะตาเมืองยังมีดาวที่เหลืออีกหลายดวงที่จะทำมุมทั้งดีและร้าย อันจะทำให้เรื่องร้ายและดีเกิดในเมืองได้ตลอดเวลา แต่ช่วงพระเสาร์จรหัวหน้าดาวร้าย ตัวโทษทุกข์หลบมุมร้าย แล้วพลิกกลับเป็นให้คุณงามความดี เป็นปรากฏการณ์สามสิบปี มีหนึ่งครั้งยาวนาน ประมาณสองปีครึ่งนี้ เมืองต้องสู้ในสิ่งที่อยากได้ หรือเสียไปก่อนหน้านี้ ส่วนด้านร้ายก็แก้กันเป็นประเด็นประเด็นไป